เราเตรียมของมาประมาณกี่บาท เอามาเท่าไหร่
ประมาณเจ็ดพันเนี่ยค่ะ
เจ็ดพัน
พอขายอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ย
อืม ลูกว่ายังไงบ้างเห็นแม่ออกมาจากบ้านปีนสองครั้งหายมาแบบนี้
ก็ไม่อยากให้ไปแต่ว่าแม่บอกว่าต้องจำเป็นต้องไปเพื่อลูกเลี้ยงให้จบถึงม หกก็ได้อย่างเงี้ย
ก็คือปีหนึ่งเราต้องออกมาอย่างน้อยสองครั้ง เราคิดว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็น่าจะนานอยู่ค่ะจะไปเรื่อยๆจนกว่าลูกจะเรียนจบเนี่ย
เราคิดว่ามันพอจะมีทางออกมากกว่าที่เราจะออกจากบ้านมาขายของที่กรุงเทพไหม
ทางออกนี่คือยืมแบบพี่น้องบ้างค่ะบางครั้งแต่ว่าบางครั้งก็เราก็ไม่อยากเป็นหนี้เขาเราก็ไม่อยากยืมก็เลยมาขาย
เป็นไงบ้างขายของได้ไหม
ประมาณสองสามร้อยแล้วค่ะ
วันนี้เหมือนว่าเราก็เปลี่ยนที่ค่อนข้างเยอะเนาะ จะไปขายตรงไหนอีกไหมครับ หลังจากโดนไล่ตรงนี้ไปแล้ว
นั่งก็ไม่ขายแล้วพักเลย
ก็เท่ากับวันนี้ก็จะหยุดอยู่แค่สามร้อย
แค่นี้
พรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่
ค่ะ
การใช้ชีวิตของผู้หญิงลำพังในกรุงเทพเนี่ยลำบากไหม
ลำบากแบบไม่มีห้องเช่าแล้วก็ห้องน้ำอะไรนะคะเดี๋ยวไปนอนตามหน้าเซเว่นไม่ก็ป้อมตำรวจเนี่ยต้องประหยัดจะกินสองมื้อค่ะบางครั้งบางวันช่วงเช้านี่จะไม่กิน
เรามาอยู่ที่นี่แล้วลำบากแบบนี้ เราเคยเล่าเรื่องพวกนี้ให้ลูกฟังไหม
แบบเราไม่ได้เล่าแต่ว่าเพื่อนที่ไปกับเราเขาเล่าให้ฟังค่ะ
ทำไมเราไม่อยากเล่าให้ลูกฟัง
<laughs> กลัวลูกจะเสียใจด้วยค่ะจะป้องเดียวเลยแล้วเราจะแย่
การใช้ชีวิตในที่สาธารณะของผู้หญิงบนดอยไม่ใช่เรื่องง่าย คืนนี้นาฮูมาเลือกนอนที่หน้าสถานีตำรวจ
ต่อชีวิตด้วยสองมือ สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้อาจมีวัน ที่มั่นคง